ด้วยความเคารพเมื่อวาน มีสักสองสัญญาณ ที่ต้องถือว่าเป็นสัญญาณในทางบวกนะ
อืม
แต่ว่ามันจะบวกพอที่ทำให้ประเทศออกจากทางตันทางการเมืองได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
สัญญาณที่หนึ่งก็คือสัญญาณที่ลุงตู่ยอมให้มีการเปิดสภาวิสามัญ
ใช่
โอเคก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกแต่จะบวกพอหรือไม่แค่เปิดสภาวิสามัญ
นั่นจบละทิศทางชัดเจนละอืม
มันจะจบจริงหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ให้มี การนับหนึ่ง
อืม
ให้มีการนับหนึ่งเถอะ
มีการเริ่มต้นนับหนึ่งก็ถือว่าดีแต่อีกหนึ่งสัญญาณบวกก็น่าจะเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องของน้องๆเขาด้วยนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหว
เมื่อวานศาลให้ประกันตัวผู้ชุมนุม
ค่ะ
สามบวกสิบเก้าเป็นยี่สิบสองคนสามนั้นก็คือระดับแกนนำ
ยี่สิบสอง อืม ใช่ค่ะ
ประกอบด้วย
เพนกวินค่ะพริชชีวรักษ์นะคะปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนะคะแล้วก็มีคนหนึ่งณัชนนท์ไพโรจน์อืม
ก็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 
นั่นศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง
สามเสือ โดมปฏิวัติ
ใช่
สามเสือโดมปฏิวัติเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ อืม
อืมเพศ
ส่วนอีกสิบเก้าตอนค่ำๆอืม
โอเคสิบเก้าก็
ก็นำโดยแอมมี่อ่ะแอมมี่เดอะบอททอมนั่นแหละอืม
อื่นๆอีกมากมาย ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ละมากมายไก่กองเอาก็ว่ากันไปประมาณนั้น
ใช่รวมสิบเก้าคนด้วยนะคะรวมแอมมี่ด้วย
ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีไหม
ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องของบอกว่าต้องปล่อยเพื่อนเราไง
ผมไม่แน่ใจว่าให้ประกันตัวเที่ยวนี้ยี่สิบสองคนเนี่ย
ก็มีเงื่อนไข
หมดหรือยัง
อืมยังไม่หมดยังไม่หมด
หมดหรือยัง ยังมีอีกใช่ไหมฮะ
ยังมีไผ่ดาวดินก็ยังไม่ได้ออกมานะคะแล้วก็ไม้ระยองก็ยังไม่ได้ออกมายังไม่ได้ประกันเพิ่งส่งเข้าไปอืม
ครับ ถ้าพูดในประเด็นนี้สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนะ เมื่อวานเนี่ยกลุ่มเด็กๆเนี่ยเขาเริ่มขู่
อืม
ต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุม
ค่ะ
ต้องยุติการดำเนินคดี
อืม
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นจะมี big surprise ก็ยังไม่ทราบสิครับว่า
อืม
big surprise นั้นคืออะไร
มันคืออะไร อืม
big surprise นั้นคืออะไรจะครบรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงตามคำคำคำขาด
อืม
เส้นตายของเด็กๆก็คือหกโมงเย็นวันนี้
อืม
หกโมงเย็นวันนี้
ค่ะ
ต้องปล่อย
แต่เมื่อวานก็เริ่มมีทยอยปล่อยมาละอืม
นะ โอเค